สวัสดีด้วยค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พาพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างที่อยากจะอธิบายนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวมันเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปอย่างที่เป็นเหมือนมาม่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป เพราะว่าเราหากินที่ประเทศสวีเดนที่เมืองมาดามหน่อยอยู่นี่ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวมันไม่มีนอกจากเราทำเอง แต่ถ้าเราทำเองมันก็ไม่อร่อยหรอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันไม่มีวัตถุดิบไม่ครบไม่อะไรอย่างไร ก็อาศัยที่กินเหมือนมาม่าสำเร็จรูปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่อันนี้มันเป็นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปค่ะ เดี๋ยวจะเอามาชิมรสชาติ แล้วจะมาเล่ารสชาติให้ฟังว่าเป็นรสชาติแบบไหนอร่อยหรือเปล่าประมาณ แล้วก็เอาลูกชิ้นมาใส่ ลูกชิ้นนี่ก็คือลูกชิ้นปั้นเองทำเองค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูทำเองค่ะ เอามาปั้นใส่รวมกัน แล้วก็ต้มก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เอาลูกชิ้นใส่ลงไปอะนะคะ พี่น้องคะ ยี่ห้อนี้ค่ะพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยมีหรือเปล่าอะนะคะ แต่ยี่ห้อนี้ที่กินก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะ เพราะว่าเคยกินมาแล้วพอติดใจก็เลยสั่งเป็นลังมาเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ถือว่าโอเค แก้ขัดได้อยู่ค่ะพี่น้องคะ รสชาติเป็นอย่างไร กินก่อนหน้านั้นถือว่าโอเคอยู่นะ มาค่ะพี่น้องคะ มาชิมรสชาติด้วยกันว่าต้มใหม่ๆร้อนๆ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ต้มใหม่ๆร้อนๆค่ะพี่น้อง มา พาพี่น้องมากินค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ก็พอแก้ขัดได้อยู่นะ ถึงไม่มีก๋วยเตี๋ยวนะเซเว่นเหมือนบ้านเรา ดึกดื่นเที่ยงคืนหิวเมื่อไหร่ก็วิ่งไปประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่ก็คือเราก็มีลูกชิ้นไว้อยู่แล้ว คือลูกชิ้นปั้นเอง แล้วก็แค่ต้มมาม่าใส่เหมือนลวกมาม่า เหมือนทำเหมือนลวกมาม่านั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่นี่คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มาซิมเด้อพี่น้องค่ะ โอเคอยู่ค่ะพี่น้อง โอเค รสชาติโอเคอยู่ แต่ถ้าผู้ใดมักนัวก็ใส่น้ำน้อยแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ถ้าไผมักจืดลงนิดนึงก็ใส่น้ำเพิ่มขึ้นนะพี่น้องนะ ต้มประมาณแค่ 2 นาทีเอง รสชาติ ในห่อมันก็จะมีพริกหอมเจียวอะไรให้ แล้วก็จะมีหมูแห้งให้ด้วยค่ะพี่น้องคะ มีหอม มีแครอท มีอะไรอยู่ในซองครบสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ห่อหนึ่งก็ประมาณ 80 เท่าไหร่ 30 บาทประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ 8 4 3 2 30 บาทประมาณค่ะพี่น้องค่ะ 28 หรือ 30 บาทประมาณนะ เพราะค่าเงินมันไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะพี่น้องเนาะ ลูกชิ้นก็ปั้นเอง ทดแทนได้อยู่ค่ะพี่น้อง รสชาติโอเคอยู่นะ เสียดายเราไม่มีผักอ่ะ เขาเรียกอะไร ถั่วงอก ถั่วงอก โหระพา ที่เรากินกับก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเนาะ มีถั่วมีอะไรพวกนั้นน่ะ โอเคเลยอยู่พี่น้องค่ะ คนที่อยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ คนที่อยู่เมืองนอกเนี่ย หาซื้อได้นะ เห็นไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นมีหรือเปล่า แต่มีคนแนะนำ พี่สาวแกแนะนำมาดามนะมา ยี่ห้อนี้ เขาเด้อ โฆษณาเด้อ บอกให้แล้วเด้อ โฆษณานี่ ประเทศใดเนี่ย ประเทศเวียดนามบ่พี่น้อง ประเทศหยัง เขียนภาษาอุญุอุญเนี่ย ภาษาอุญุอุญในประเทศหยัง ประเทศเวียดนามบ่ค่ะ เขามาเด้อโฆษณาเอ๋ย หาคน 10 คน คนเมืองนอกดูก็ขายได้อยู่นะ ขายได้อยู่นะ รสชาติโอเคอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวบ้านเราแหละ รสชาติแบบนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีชูรสอยู่ <laughs> ใส่ชูรสนำอยู่ รสชาติโอเคอยู่ เพราะว่าน่าจะเป็นการปรุงแต่งของประเทศทางเวียดนาม ทางเอเชียเราเนาะ ก็คงจะมีการใส่ชูรสอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ากินแล้วมันถูกปากกันนะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ากินมาม่า อย่างเช่น กินมาม่าของประเทศนี้ มันบ่มีชูรส มันก็เลยบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลูกชิ้นเราก็ปั้นเองค่ะ ปั้นเองแบบไม่ต้องง้อเครื่องปั่น ปั้นใส่แป้ง ใส่หมูล้วนๆ อย่างว่า ใส่แป้งนิดเดียว 2 ช้อน ต่อหมู 500 กรัม ใส่ผงฟูช้อนหนึ่งประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะ แล้วก็มานวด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  ใส่น้ำเย็นลงไปด้วย พริกไทยดำ รสดี แค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะ ปั้นลูกชิ้นกินเอง ก็รสชาติถูกใจ เราปรุงตามใจชอบ แล้วก็มานวดนวด แล้วก็มาต้มน้ำให้มันเดือด แล้วก็เบาน้ำลง แล้วก็ปั้นปั้นมาบีบเป๊ดเป๊ดออกในมือ แล้วก็เอาช้อนตักลงต้ม มันลอยขึ้นมาสักพักหนึ่งก็ถือว่าสุกค่ะ นั่นถือว่าโอเค ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เพราะว่ามันต้องทำกินเองอย่างที่ว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่ปกติแล้วเราก็ต้มกินเองได้ค่ะ เป็นเพียงแต่ว่าถ้าได้แบบนี้แล้ว มีพี่สาวแกแนะนำได้แบบนี้แล้ว มันก็สะดวกสบายในการที่เราจะไปต้มน้ำซงน้ำซุปอะไรยังไง สำหรับคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องนะ พี่ว่ามันโอเคอยู่นะ สุดยอด สุดยอดพี่น้องค่ะ ห่อหนึ่งนี่ก็ได้อิ่มหนึ่งอยู่เด้ล่ะพี่น้องค่ะ ถ้าพูดถึงว่าห่อมันก็ห่อใหญ่อยู่นะ ห่อใหญ่อยู่นะคะพี่น้อง น้ำหนักเท่าไหร่ 70 กรัม น้ำหนัก 70 กรัม 70 กรัม ก็สำหรับคนที่กินเยอะก็ฟาดสองห่อเลยก็ได้ แต่มาดามหน่อย <laughs> กินห่อเดียวก็บ่เบิดหรอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าพูดถึงว่ารสชาติโอเคนะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะพี่น้องค่ะ ถือว่ามาคอนเฟิร์มว่าโอเค ถูกใจรสชาติชาวเอเชีย <laughs> ชาวลาว ชาวอีสาน ถือว่าเป็นรสชาติที่โอเค ถ้าใครไม่ลองก็ลองดูเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันก็คือเป็นแก้ขัดได้อยู่สำหรับคนที่อยู่เมืองนอก แล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ